หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังค่ะอยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพัชรีคุณขวัญชนกครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผมอุดมพรการปภจังหวัดครับ
ค่ะหัวหน้าคะตอนนี้ที่ตรังล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะระดับน้ำลดลงไหมฝนหยุดตกหรือยังคะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ระดับน้ำยังทรงอยู่ครับมีฝนอยู่ครับยังมีฝนอยู่เนื่องจากว่าพื้นที่บ้านเราจะเป็นพื้นที่ท้ายน้ำของจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ปีนี้ก็เป็นที่ประหลาดใจนิดนึงว่าในพื้นที่จังหวัดตรังในห่วงของเดือนพฤศจิกาเนี่ย ก็ยังมีฝนตกเยอะอยู่นะครับโดยเฉพาะฝนที่มีอยู่เนี่ย เกิดขึ้น200กว่ามิลก็เลยเป็นผลกระทบต่อพื้นที่ พี่น้องประชาชนค่อนข้างครอบคลุมทั้งจังหวัดครับ
ค่ะ
ตอนนี้ระดับน้ำที่สูงสุดประมาณเท่าไหร่ได้คะ
ตอนนี้ที่สูงสุดก็อยู่ที่ ห้วยยอดกับที่วังวิเศษฝั่งหนึ่งเป็นเมืองนะครับก็ปกติลุ่มน้ำตรังเนี่ยก็
ค่ะ
ข้อดีของลุ่มน้ำตรังก็คือมีทางชลประทานได้ทำฟลัดเวย์ไว้ที่แบ่งน้ำแต่แบ่งยอดน้ำออกไปแต่ว่าปีนี้น้ำมาค่อนข้างเยอะก็เลยล้นตลิ่งไป ทำความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนที่น้ำไหลมาจากเทือกเขาบรรทัดครับลงมา
อืม
อืม
ที่ห้วยยอดที่นายง ที่ย่านตาขาวและที่ปะเหลียนก็เลยทำให้พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยได้รับผลกระทบ ทุกอำเภอใน10 อำเภอครับ
ค่ะตอนนี้มีรายงานได้รับความเสียหายหรือว่าผู้สูญเสียหรือเสียหายบ้างไหมคะตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้ก็เรา ความ พื้นที่ผลกระทบนะครับ
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะที่ผมบอกพื้นที่นะครับแล้วก็ ส่วนที่ได้ กำลังสำรวจอยู่แต่ที่สำรวจได้ตอนนี้มี10,000 กว่าครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งทางผู้ว่าการจังหวัดท่านทรงกฎสว่างวงศ์เนี่ยก็ วันนี้ได้มีการประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เพื่อให้ทางส่วนต่างๆได้ ระดมกันช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่เพราะว่า ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเผชิญเหตุนะครับก็กำลังสำรวจสถานการณ์และก็
ค่ะ
ตรวจสอบรายการต่างๆโดยเฉพาะเป็นที่น่าเสียใจว่าในจังหวัดตรังตอนนี้มีผู้สูญเสีย ไป2 รายครับในพื้นที่ของ
อืม
วังวิเศษแล้วก็พื้นที่ของย่านตาขาวเนื่องจากน้ำค่อนข้างเยอะและมาแรงครับ
ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้ในเรื่องของการช่วยเหลือค่ะหัวหน้าคะขอแบ่งเป็น2กรณีนะคะก็คือมาตรการในการรับมือกับมวลน้ำตอนนี้แล้วก็มาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบเป็นยังไงบ้างคะ
รับมือเนี่ยเราวันนี้ได้ประชุมแล้วก็มีการรับมือโดยเฉพาะมีการแจ้งเตือนผ่านระบบ Cell Broadcast แล้วก็แจ้งเตือนระบบต่างๆโดยเฉพาะต้องขอบคุณกรมประชาสัมพันธ์นะครับที่ คอยมอนิเตอร์แล้วก็แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนตลอดอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าในการ
ค่ะ
ค่ะ
ดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยตอนนี้ทั้งอำเภอทั้งท้องถิ่นเนี่ยก็ดูแลอยู่ตลอดนะครับในจังหวัดเองโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้สั่งการให้ผมเนี่ยซึ่งเป็น center เนี่ยก็ได้ ระดมจากภาคส่วนต่างๆโดยเฉพาะจังหวัดเนี่ยได้เข้าไปช่วยเหลือประชาชนให้สามารถอยู่กับสถานการณ์ได้โดยเฉพาะบ้านเรือนที่มีน้ำท่วมเนี่ยเราก็จะปรุงอาหารสุกแล้วก็นำไปแจกจ่ายให้พี่น้องประชาชนบางบ้านเป็นที่เราเป็นที่ทราบว่าบางบ้านเนี่ยเขามี ผู้ที่เฝ้าบ้านอยู่ก็จะเป็นต้องเอาไปให้เขาส่วนกลุ่มเปราะบางต่างๆทางพมจ.เขาก็คอยดูแลอยู่ครับ
อืม
ซึ่ง ในภาวะ เผชิญเหตุเนี่ยเราก็พยายามที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ดูสภาพการความเป็นอยู่รวมทั้งเรื่องหยูกยาต่างๆวันนี้ศูนย์ราชการก็ได้ มอบหมายส่วนต่างๆที่รับผิดชอบนะครับไม่ว่าเรื่องการกินอยู่หลับนอนนะครับเรื่องของทางด้านการเกษตรเรื่องของสาธารณสุขนะครับก็ได้ พูดคุยปัญหาแล้วก็ ลงพื้นที่แก้ปัญหากันอย่างรวดเร็วครับ
อืมค่ะทางด้านการจราจรนิดนึงค่ะท่านตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะการ
อืม
ก็จราจร
สัญจรไปมา
ด้านจราจรในช่วงเช้าเนี่ยจะมีที่ย่านตาขาวนะครับก็รถเล็กไม่สามารถผ่านได้อยู่ช่วงนี้ก็สามารถมาได้แต่ยังมีน้ำท่วมขังนะครับ
อืม ค่ะ
ทางที่ไป
อืม
พัทลุงนะครับเมื่อตอนเช้าแต่ว่า ก็ยังมีน้ำท่วมขังผิวจราจรแต่ว่ารถก็สามารถผ่านได้ซึ่งอันนี้ก็ทางกรมทางหลวงทางอำเภอแล้วก็ทางพี่ๆตำรวจเนี่ย คอยบอกทางคอยดูแลให้พี่น้องประชาชนครับ
อืมค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของศูนย์พักพิงสักนิดนึงค่ะหัวหน้าในการอพยพพี่น้องประชาชนที่บ้านเรือนน้ำท่วมเนี่ยค่ะเรามีศูนย์พักพิงตรงจุดไหนบ้างคะ
ศูนย์พักพิงนี้กระจายไปครับกระจายตามพื้นที่ ต่างๆโดยเฉพาะท้องถิ่นเนี่ยซึ่ง ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยเราได้กำหนดศูนย์พักพิงไว้แล้ว
อืม
โดยเฉพาะจุดที่ทำอาหารเพื่อกระจายลงพื้นที่เนี่ยทาง ส่วนท้องถิ่นและก็กำนันผู้ใหญ่ได้ช่วยกันอย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ
ซึ่งทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเมื่อ 2-3 วัน 3 วันมาแล้วเนี่ยก็ไปเยี่ยมตามจุดต่างๆแล้วก็สอบถามให้กำลังใจในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนอันนี้ก็ สามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์ได้ครับ
ค่ะ
ค่ะสุดท้ายค่ะท่านฝากถึงพี่น้องประชาชนสักนิดนึงค่ะในการที่จะดูแลตัวเองในช่วงของสภาวะวิกฤตเช่นนี้ค่ะ
ครับก็เราแจ้งเตือนตลอดว่า ตอนนี้เนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของชีวิตถ้าหนีน้ำไม่มีเครื่องมือไม่มีอุปกรณ์ความปลอดภัยก็อย่าเพิ่งลงไปอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่อง ไฟฟ้าทางไฟฟ้าก็ได้ดูแลพี่น้องประชาชนตลอดในเรื่องของอาหารการกินนะครับเราก็ได้ดูกันสิ่งที่เราเฝ้าระวังอยู่ก็คือน้ำที่ลดหลั่นมาจากทุ่งสงเข้ามารัศดามาห้วยยอดก็เข้าเมืองอันนี้ก็ติดตามสถานการณ์อยู่ตลอดก็แจ้งเตือนประชาชนอยู่ตลอดโดยเฉพาะผู้นำท้องถิ่นท้องที่แล้วก็อำเภอต่างๆเนี่ยได้อยู่ในพื้นที่กันทุกคนครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ก็ประชาชนอุ่นใจได้เลยแล้วก็ดูแลเต็มที่นะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังนะคะท่านอุดมพร กาญน์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณทั้งสองท่านครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ